สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนัดจตุจักร แต่วันนี้เป็นวันอังคารวันนี้ก็เป็นวัน ของต้นไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูต้นไม้กัน อืมเราไปทางไหนกันดีอ่ะเราไปดูในเต็นท์กันก่อนนะครับวันนี้ต้นไม้เยอะแยะเลย อืม ในโซนข้างหน้า อันนี้จะเป็นตลาดของวันอังคาร เป็นกระถาง อันนี้มีตลาดเยอะแยะเลยครับ มีทั้งไม้ด่างไม้ทั่วไป นี่ก็จะเป็นไม้ที่เอาไว้จากสวนนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นต้นชวนชม อันนี้ก็จะเป็นโป๊ยเซียน ก็จะเป็นไม้ด่างนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยฮะ โอ้ มีกวักมรกตด่างด้วย เบลอเลย มรกตด่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
มรกตด่างมีเก้าร้อยมีเจ็ดร้อย
อ๋อเก้าร้อยเจ็ดร้อย อืม อืมพวกนี้ก็ราคาเก้าร้อยเจ็ดร้อยนะครับ อืม อืม ก็เชิญกันมาดูได้นะครับต้นไม้เยอะแยะเลยวันนี้ อืมเป็นผลไม้ผล ผักสวนครัว อืมผักกาสวรรค์ มะพร้าวน้ำหอมเตี้ยนะฮะ มันก็จะเป็นบอนสี นี่กล้วยไม้ดินนะครับดอกสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้จะเป็นกล้วยไม้สี
Sir, kung ako sa'yo, sa ganda lang
โอ้วันนี้ก็มีหลากหลายมากเลยนะครับ ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวลองชมบรรยากาศกันก่อนเลยนะครับ ถ้ามีเวลาก็มาแวะมาเที่ยวกันได้นะ อืม เรือบอนสีนะครับสวยๆทั้งนั้น โอ้กวักมรกต
อันนี้เท่าไหร่นะ เดียวกัน
อืมสวยๆตอนนั้นเลยกวักมรกต แปะกวักมรกตก่อน มีกวักดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวันที่มีตลาดอยู่ในเต็นท์นะครับ เข้ามาก็เดินตรงๆมาได้เลย ก็จะมีหลากหลายเยอะแยะ นี่จะเป็นพวกไม้ด่าง เวลีจักรพรรดิ นี่ฮะการต้ม สวยๆทั้งนั้นเลย มุมบุตรลาธรรมนะฮะ
ไม่ได้เอาไม้ไปขายไปเที่ยว
ต้นส้มเช้งนะฮะ